บายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าเจ้ามายืนอยู่ วัดเขาตีนวัดเขาสุกิม เนาะ จังหวัดจันทบุรีนี่แหละ เนาะ เนาะ อันทั้งเทิงพุ่นละแม่น เนาะ แม่น เนาะสิมเพิ่นเนาะ สิมหรือว่า กุฏิเพิ่นก็ว่าแม่นล่ะนี่นะ กุฏิของวัดเขาสุกิมเนาะ อยู่ในหั้นก็แม่นมีสิมพร้อมมีกุฏิพร้อมอยู่ ที่หั้นเนาะ จะสิพาท่านผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไปนี่แหละ วัดเขาสุกิมเห็นบ่ คติธรรมเพิ่นว่า คนเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ถ้าคิดได้ให้ช่วยคิดถ้าคิดไม่ได้ ให้ช่วยทำ ถ้าทำไม่ได้ให้ความร่วมมือถ้าร่วมมือไม่ได้ให้กำลังใจ แม้ให้กำลังใจไม่ได้ให้ ส่ง ให้สงบนิ่งเนาะ อืม อืมวัด เขาสุกิม อืม อืมอืม วัดเขาสุกิม วัดเขาสุกิม ตำบลเขา บายศรี อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี หนึ่ง ทางวัดได้เป็นวัด พัฒนาตัวอย่างปีพศ สองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด สองทางวัดได้เป็นอุทยานการศึกษาพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้าหรือว่าหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เนาะ
อายุ ของข้าพเจ้า
สามทางวัดได้เป็นวัฒนธรรมตัวอย่างที่ดีเด่นจากกรรมการศาสนากระทรวงศึกษาธิการ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ เนาะหรือว่าหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดเนาะ สี่ทางวัดได้เป็นศูนย์พัฒนาจิตเสริมพระเกียรติปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือว่าปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้าทางวัดได้เป็นศูนย์ ปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัด แห่งที่หนึ่งพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าก็คือสองพันสอง
ใจเนาะ
เนาะ
ต่อโชคต่อชะตาต่อวัฒนาต่อบารมีต่อทรัพย์สินเงินทองต่ออายุของโยมให้เจริญงอกงามด้วยการต่อยอด ฉัตรทองคำยอดมงคลเจดีย์โชคดีโชคดีโชคดีต่อต่อต่อเอาละดีแล้ว
เห็นบ่
สมบูรณ์
วันที่ยี่สิบห้ากันยาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัดเขา คู่กันเนอะ เออ เห็นบ่ เออคนทุนคนยังสร้างเจดีย์ บูรพา จิตวิทยา ประสาสามัคคีนี่ว่าคนสร้าง ยังบ่สำเร็จกับเนาะเนาะเพิ่นก็ สืบต่อ เนาะ นำปัจจัยศรัทธาจาก เนาะ ชาวพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมา เนาะ นี่ นี่ นี่รอท่าขึ้น เอ้ย อันนี้เพิ่นเฮ็ดเนาะ ไม้นี่นะ นี่เพิ่นเฮ็ดไม้ สระน้ำ ให้ปูให้ปลา ได้มากิน น้องปลา อันนี้เป็นวิธีขึ้นเนาะ พอเขาย่างขึ้นก็ได้แต่ว่าหาก ย่างขึ้นนี่จักว่าเมื่อยเติบเลยเนาะ ก็เลยว่าเพิ่นมีรถ เนาะ รถล้างดึงขึ้นเนาะ ย่างขึ้นแล้วย่างบันไดนี้เนาะ รถล้างอะไรตัวนั้นเนาะ อืม อันนี้อาหารปลา อาหารปลาอาหารเต้า นี่นะ นั่นแหละพระธาตุ ยังบ่ทันสำเร็จเนาะก็ค่อยเฮ็ดไปสำเร็จเนาะมื้อใดมื้อหนึ่ง
โอ้ห้องเลยเนาะเอาเราหมด
นี่
ต่อโชคต่อชะตาต่อวัฒนาต่อบารมีต่อทรัพย์สินเงินทองต่อยงให้เจริญงอกงาม ด้วยการต่อยอดฉัตรทองคำยอดเจดีย์โชคดีโชคดีโชคดี
นี่ นี่ เอามา
ต่อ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 เอาละดีแล้ว
มานมัสการ
ใส่ตรงนี้ได้เลยนะ
กราบไหว้บูชาเพื่อขอพรขอไสนำ เนาะพระสงฆ์พระเจ้าที่มันเป็นตัวแทนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือตัวแทนของ
โมนาสาธุนะครับ
หลวงพ่อสมชายเนาะ นี่ อันนี้บน นั่งเฮือลีนนี่นะ อ่าขอยุติเท่านี้ก็เนาะหากสุขเนาะโชคดีโชคดีหมดทุกคน